สวัสดีครับ สวัสดีค่ะก้า <laughs> มาพบกันแหมเช่นเคย ช่อง Tasay family วันนี้ป้ามากิน วันนั้นมากินไอ้ก็น้ำปลาหวานเนาะของนครปฐมวันนี้ก็ของนครปฐมเหมือนเก่าหน้าปฐมองค์ปฐมเจดีย์กะปิ ของห้องกะปิเนี่ย
ปีหวาน
กะปิหวานใส่กุ้งตัวด้วยเบลเลอเธอด้วย
นี่น้ำปลาหวาน
อืม ระฆังทองขึ้นชื่อของนครปฐม หน้า พระปฐมเจดีย์
ตลาดโต้รุ่ง
โอเค มีอย่างนักเนาะย่อครับ นี่กำม่วงส้มกึ่งส้มกลางส้มนักกำไว้เค็ดเคี้ยวอืม อืม อืม
ส้มอ่ะ
อืม อืม <coughs> น้ำปลาหวาน อืม อืม
เอาเกงอะไรมาใส่
ต้องตำพริกแห้ง
แต่ถ้าปากว่าจะตำนะพี่หามไม่ตำก็แต่
ห่อสังฆทานเนี่ย เนี่ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าเขามีงานที่วัดมีดนตรีด้วยเด้อ
อืม
ฉลองอะไรไม่รู้
อืม มะ นะ มีสันไหลเตยอีกว่ะ
อันนี้ส้มอ่ะ มะม่วงนี่ส้ม
แต่ก็จับนะนี่ก็กุ้งคำใหญ่ๆอืม
อันนี้มัน เดี๋ยวเหอะเว้ย
อืม
มันไข่ส้มต้องกินอันนี้ อืม ตก
เอาแมงเหนียวมา นั่นแมงวัน แมงวัน อย่าไปกินนักนะ กินจะปะจะเปด กินจะปะจะเปดมาก็เต้นละกอมันไหนมา ฮะ หนูเดินไปเอาที่ปิดแมงวันให้ยาอ่านดิ
ปิดอะไร
อ่าอ่าอ่า แมงวันมันตอม ไปนะ น่ะเดินตรงไปหลังโต๊ะพอเดินไปเลยข้างหน้าเออนะหยิบมาที่ปิดแมงวันอยู่นั่งหลังตัวน่ะเนี่ยดูมือยากอะเออทางนู้น
อืม
นั่นปิดหนูถ้าไม่ผลไม่ดูเวลาพ่อไปเยอะเนาะน่ะ
เพราะว่าเป็นกระดาษ
ฮะ
เพราะว่าเป็นกระดาษ
ตลาดกระดาษที่ไหนล่ะ
อันนี้ส้ม
เหม็นนะแม่
เหม็นอะไรคะ
เหม็นมะม่วงแล้วก็เหม็นกะปิ
กะปิ เหมือนกะปิ
เนาะ
วันเดี๋ยวดูค่ะเอยดูตู้ก่อนมดขึ้นแล้วเปล่า
ไปลุยไหนมาแล้ว เวิร์กเหรองั้นเดี๋ยวขึ้นต้นไม้บ้างไม่เป้งแบบตีแบบไปตั้งวัดวัดปลาน่ะนี่ก็นั่นแหละสามเลยไปไหนเมษาปีเมษาพฤษภาปีนี้เป็นเป็นปีที่ว่าอากาศเย็นเนาะฝน
ฝน
หนักเชียว
ฝนตกมันแล้วไหมฝนตกมันแล้วไหมปีนี้
เอาแมงวันตัวนี้ก่อนนะ
แต่เดี๋ยวพอถึงหน้าฝนฝนฝนแรง
ติดเลยติดฝาเลยแมงวันแมงวันติดฝาแล้วแต่
ตาหายไปไหนมา
มันจะนั่งมากินน้ำม่วงให้ลูก
ตาหายไปไหนวะ
สุมาเตอเด้ออยู่ร้านก้าลุกเข้าลุกออกนี่ <laughs> อืมเนาะ
เพราะ กินมา
มันชอบ เอ๊ะทางร้านเป็นไงเจีย เมียมจะล้าอย่างเดียว ไป
ไปกี่ปืนกับมะม่วงกะ
เอามันแดงเข้าหำ <laughs> มองสู้มันอะมองคนเนาะ
ครูครูทัศน์บอกให้ไปเก็บเมื่อวานเก็บมาสี่ลูก มันร่วงจริงๆสามปีสามปีสุก
ตึงตึง ตึง ตึงบอกป่นหลังสิบแปดก่อน
นี่ก็กระลาเรื่องส้ม
เฮาสองคนก็ขอกราบลาแค่นี้กันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Tasay family อันน้อยนิดฝากในหัวใจตัวไปแล้วครับ บ๊ายบาย